คือเส้นข้าวปุ้นพี่น้องแม่นิตามาบริการให้ ธิดากับแม่นิตามาเป็นผู้ช่วย
เอาไปให้เรา
ไปธิดา โคตรนี่แหละโอเค ครบบัดนี้เนาะ อ่าโอเค
เอ้ยแซ่บบ่ เบิ่งทางนี้แซ่บบ่
ไปแวะกินข้าวก่อนพี่น้อง ออกจากเมืองเฟืองมา ก็เป็นสามแยกอยู่บนนี้แต่ผมว่าสามแยก ดาวเหนือ ริเวอร์ไซรีสอร์ทยังบ่ทันออกเนาะยังอยู่ในขอบเขตเมืองเฟืองคือเก่าแต่เรา มาแวะกินข้าว ก่อนเพราะว่าตอนนี้สิบเอ็ดโมงแล้วให้หลวงตาเพิ่น สั่นเพลงก่อนแล้วเราจะเดินทางขึ้นทางด่วนยาวเลย ไปสร้างอยู่เทิงก็ได้เพราะว่า
มันบ่ได้อันนี้ข่อยหัวมันน้อย พี่สากอยู่นี่แหละ
นี่นี่
หัวข่อยสากได้อยู่
จะได้ลืมเด้ออย่าลืมเด้อไปแล้วลืมพอแห้งแหละ อันนี้คือทีมงานทั้งหมดนั่งอยู่ทางด้าน นอกนี้เนาะ
จ้าจ้าจ้า จ้านะคือ มานั่ง
หลวงตาเชิญทางนี้ครับ
โอ้ยไม่ดูตาหูตา ไม่มีใครไม่
นิต้า
อามาเอ้ย
เข้าก่อนเนาะจังคุณกินเนาะ
เอ้ยแกะมา
เข้าก่อนได้หลวงตาหายเด้อ
เออกินข้าวก่อน
นิต้าอยู่ไสนี่สบายดีก่อนสบายดีก่อน
สบายดีป่ะ
นิต้าตอนนี้
ให้มันเต็มก่อน
นิต้า
ให้มันได้พอสมควร
เอาดีๆเอาดีๆให้เพิ่นบ่แพง นิต้า อยู่ที่ เมืองเฟืองเอาไปเลยครับ
ตอนนี้สั่งแล้ว
ครับผม
สั่งแล้ว
มาแวะ กินข้าว
หนูค่ะช่วยตัวเองก็แล้วกัน
ที่เมืองเฟือง อ่า
ไม่พระครูหนูสั่งให้แล้ว
หลวงตาเพิ่น สั่น
ท่าน
เฟอคือกันเนาะ
ฉันข้าวก็เลยสั่ง
สั่นเฟอทางนั้น
ค่ะสั่งแล้วค่ะ มีมีสั่ง อีกอีกร้านหนึ่งเขาไปผัด
มาแวะอยู่นี่พี่น้อง นั่นพาเสร็จมือ
นี่บ่
เออนั่นเดี๋ยวย่างเบิ่งบรรยากาศก่อนพี่น้องโอ้ออกบ่ได้ทางต้องไปทางนี้ หลวงตาสันแล้วมาสันง่ายๆพี่น้องเพราะว่าเฮาก็ต้องเดินทางไกลโต๊ะนี้ยังบ่ได้เทื่อเนาะนี่คือทีมงานเดินทางมานำกันนี่แล้วยังผู้ได้ผู้บ่ได้ เนาะ กินเฝอ อันนี้เฝอเส้นน้อยเนาะ มันจะคือเส้นข้าวปุ้นพี่น้อง แม่นิตามาบริการให้ อ่าโอเค โอเค
เปิดได้น้องเจ้าเนาะ ขอโทษ เออลืมขอโทษเป็นเปิดเนาะ
โอเคเฝอ อ่า เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟเป็นเสิร์ฟพร้อม อ่า อ่าแม่ค้าเพิ่นกำลังเร่งด่วนให้อยู่เพราะว่าแขกเข้าหลายเนาะ สามคันบ่มีผู้ช่วยเนาะ โอ้บ่มีผู้ช่วยเลย ครับ ทั้งหมดบ่เดี๋ยวยังเพิ่นจักเพิ่นยังย่างไปอีก ยังมาบ่ฮอด ยังโซเฟอร์เด้ แล้วก็ อ๋อโซเฟอร์กินฟรี
กินฟรีแต่ไปกินที่อื่นแล้ว
ฮะ กินฟรีแต่ไปกินร้านอื่น
สิบแปดคนนะบ่หอด
โอ้ผู้ ไปอีกร้านแหละพี่น้อง ร้านอาหารตามสั่งโอ้เพิ่นไปกินอาหารตามสั่งร้านเฟอร์บริการเอง เนาะเพราะว่าเพิ่นบ่มีเอ่อ สาว เฟอร์เด้อสอง ฮะ อ่าไว้เด้อหิวแล้วหิวแล้ว ไปสาวเด้อ น้ำสองเด้อสาว
ไอเวียดไปนั่งเลย
ไอเวียด ผมมาจากไทยครับ คันมาให้มา เสิร์ฟคือจังซี่ได้บ่
บ่ไหว
บ่ไหวเป็นหยัง
เฮ็ดอะเฮ็ดบ่ไหว
เฮ็ดบ่เป็น ให้เสิร์ฟ
เป็นแต่ชา บ่ไหวคือเขา
ให้ให้เจ้ามาเสิร์ฟ
ได้ค่ะได้
เฮ็ดก็ตั้งห้าเนี่ย
น้ำไม่มีนะ
ไม่มีค่ะกาแฟสาม
ชู้ชู้ร้านกาแฟมาเลย
โอเค
กาแฟสามน้องน้อง
สี่สิบห้าเนาะ
ไปธิดา โพดอู้ตัวผลเออให้จังซี่ล่ะ หมวกขาวหมวกขาว โอเค ไป เสิร์ฟเองได้ โอเคไป
มันมีค่าบริการมีอะไรก็บอกให้แน่ชัดเนาะ
อ้าวสองคนนี่มาเป็นผู้ช่วยเลยเนาะ เออธิดากับแม่นิตามาเป็นผู้ช่วย
เอาไปให้เรา
อ่ะ
แม่บอกใช่นี่บอก
เขาผัดให้ผักคนดู มันมาเร็วหรอ
มาเลย โอเค
โตพูดเด้อ
อ่า คือ นะครับ โอเค ยังยังอีกถ้วยหนึง
เดี๋ยวอีกถ้วยหนึ่งแหละถ้วยหนึ่งถ้วยน้ำตก หลายคน
ดีใจ
มาหลายคนนี่ก็มีเนาะ
เออให้ดีใจ
แขกมาดีใจเนาะ
ดีใจหลาย
อ่ะถ้วยหนึ่งนะเพิ่มงัวเด้อเอ้ย
เอาเปิดนี่ไปคนบอก
เอ้ยเอามา
ถ้วยเดียวเพิ่มหมูกรอบ
หมูกรอบเอามาก่อน
หมูกรอบถ้วยเดียว
อ่ามาเนี่ยแล้วมาเนาะ
แล้วก็
ยังอันนี้ได้ยังอันพี่มารีเดียวยัง
พี่มาลิเราสั่งกำลังไปที่
อะไรนะซุปเปอร์กินกับน้องสาวกินอ่า
มา จับจังสิอันนี้ให้จับ เอออย่ามือจุ่มลงเลย มา โอเคคน เออนั่นแหละ นี่แหละโอเค ครบแบบนี้เนาะ อ่าโอเค ไปจัดแจงไปนะ
สามสาว
ไม่เท่าสามสาวเนาะ โอเคเดี๋ยวเพิ่มน้ำจะน้อยเขาได้กิน มาเบิ่งได้นี่ มาเบิ่งได้นี่สูตรที่ไปเฮ็ดอยู่เฮือนน่ะ <laughs> ตัวหน้าไปนี่แหละตกแต่งอาหาร อาหารเฝอโอ้พี่น้อง
เป็นแม่ค้าแต่คือว่าปีนี้นะลูกค้าของเรา ลูกค้าดีแต่บางออกเลย
มาเฝอบักใหญ่เห็นบ่หมอเฝอเขาจะใหญ่ปะ
ผักนะแบบ
ผักเนาะ
ธรรมดาเบิ่งเบิ่งบ่เราเห็นแต่ธรรมดา บ่ได้ใส่ยังไง
แต่ว่าความหมายคือน้ำซุปมันต้อง แบบแซ่บๆนี่เห็นบ่นี่เขาจะเอา มีเห็นรสเคี่ยวเลย เครื่องปรุง
เครื่องเทศ
เครื่องเทศเนาะ ร้านอาหารกุหลาบปากซัน อ่า ตอนนี้เดินทางมาฮอดปากซันแล้วเนาะปากซัน แขวงบริคำไซ อ่ามาฮอดแล้วพี่น้อง มีลาบก้อยซอยแซ่ มีเฝอมี
ลาบผมเนาะ
ยังวะ ไป เข้าไปในก่อนไปไปนั่ง
เอาเปียกซักไว้
ไปเข้าไปย่างเข้าไปคู่ในบ่ ไปนั่งในเร็วไป อากาศเริ่มหนาวเลยนี่
มารีบอยู่ไหนนี่มารีบการ
ข้างในครับ ไป กุหลาบปากซันไปเลย นั่งโต๊ะใด
นั่งตรงไหน
โต๊ะใดก็ได้ นั่งนี่ก็ได้ นี่ก็ได้
นี่แหละ
อันนี้ก็ได้โอเค มีตาที่นั่งทางพุ่น เออ ปั๊บปั๊บปั๊บ มีตานั่งข้างนี่บ่ลูก เจ้าสินั่งไส นั่งอยู่แม่เอาแม่เอ้ยยับมาเอามีตาอยากนั่งนำ อย่าไปใกล้เพิ่นนะ
มามาไม่ใช่เลยขออันนี้ก่อน
อ่ะนั่งลงลูกนั่งลง
อัน
หึ
ห้องน้ำเขา
ห้องน้ำเด็กอ่านป้ายนั่นห้องน้ำนั่นไปเลยนั่น
ไป
นั่นแหละ
ไปหนาว
อย่าได้หนาว
ไป
ไปเข้าจะเข้าห้องน้ำกันไปเข้ากันไปเข้า
เขาเปียกกัน
ฮะ
เขาเปียก
เออไปไปไป แล้วสั่งให้ อ่า มาฮอดปากซันมื้อนี้แม่นเฮาสิพักอยู่ที่ อ่าเมืองปากซันและมื้อเราสิได้เดินทางต่อไปที่ท่าแขก เดี๋ยวเรากินข้าวกินน้ำแล้วเราก็สิได้เข้าพักผ่อนเพราะว่าเราเดินทางเมื่อยทั้งมื้อเลย อ่าหมดมื้อเลยเพราะว่าเราเดินทางออกจากอ่าเมืองเฟืองแล้วก็มาเอายาที่อ่า นครหลวงแล้วก็ได้เดินทางต่อมาที่ปากซันหาก็ฮอดเนาะตอนนี้ประมาณ อ่าเจ็ดโมงแลงพี่น้องเนาะกินข้าวกินน้ำแล้วแต่เราก็สิได้เข้าที่พักเพราะว่าเราจองที่พักไว้แล้วนะ หลายคนก็เมื่อยเพราะว่าทางมันก็มีบ่อนยากบ่อนง่ายเด้อพี่น้อง
แซ่บบ่
เจ็บบ่
เอ้ยแซ่บบ่ เบิ่งทางนี้แซ่บบ่ แซ่บ
แซ่บบ่อีปึก
เจ้ากินคนเดียวก่อน คนไทย ไอ้ม่วม
ไอ้เจ้ย
ไอ้ม่วม
อีม่วมบ่
ไอ้อุ้มไอ้อุ้มไอ้
เออ เออเออเออ
ไอ้ไอ้ตา
ไอ้ตาว่า
แม่นไอ้อุ้มไอ้
อ่า
ไอ้บ่ไอ้ทัน
ทันไอ้ตา
ชื่ออะไรก็
ไอ้ตาว่าอีม่วม
ไอ้ม่วม
อีม่วมแปลว่าอะไรม่วม
มันกินม่วมม่วมม่วม
เอาว่า
เออ
ซื้อคนบายม่วม ซื้ออยู่บ้านอายุขมวนนั่นซื้อขมวนนั่นซื้อคนขมวน
เออ ชื่อม่วมบ่
ซื้อม่วมแบบ
เออ
จะเจอเป็น เป็นยังบ่พูด
เป็นนางกระโม ชื่อม่วมเนาะเอากินแซ่บๆ
บ่คือแล้วกับชื่อม่วมเพราะว่าเรากินม่วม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 
เปลี่ยนสถานะเฮือน
ทางนี้ก็ยังบ่ทันได้กินเทื่อพี่น้องหลายคนเด้อ แขกคนอยู่ในร้านนี่ยังนั่งท่า นั่งท่าอาหาร เนาะอาหารกุหลาบปากซันร้านก็ร้านกุหลาบปากซันเด้นี่แต่เรามากินนี่นะ อ่าดีดามื้อนี้ถ้าเรากินแบบ
ยาวันโตเนาะ
คักเนาะ งามคักอะเลย
ค่ะ
ข้าวกินน้ำแล้วก็สิได้เดินทางไปพักผ่อนพี่น้อง มื้อเดินทางต่ออีกโอ้หลวงตาแห่งท่าอยู่นอกโอ้ อากาศหนาวหนาว
เอาเอาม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 ากันกัน
อ่าเสร็จเอาจานนี้พร้อมเด้อ อ่าโอเค
คุณน่ะ
อืม ไผมาหัวหน้าคนคนไซ
คุณน่ะอะไรหนังนี่นะ
คนไซน่ะ
คุณน่ะแล้วบ่ได้เฮ็ดหยัง เออบ่ได้เฮ็ดหยังลูกน้อง
อืมอะไรหัวหน้า
เราลงนะ
ไหนบอก นิตาโอ้บริการดีแท้ลูก บริการดีแท้ อืม เฮ็ดหยังนี่โอ้เช็ดถ้วยเช็ดบ่วงบริการให้เอื้อยบ่ให้ลูกค้าบ่ซ้อมไว้บ่
เฮ้ยลูกน้อง
อืม
ยิ้มเปิดเปิดไม่
<laughs> ยิ้มเปื่อยๆเนาะอยู่นี่
เห็นยังนะ
เช็ดจานให้อันให้เอื้อย
ยกอะไรเนาะ
<coughs>
เอาแล้วแล้วตัวนี้เอาตัวนี้อีก
เป็นจั่งใดสาวม่วม
รวม
ม่วมแล้วแล้วบ่อีกแล้วบ่เอาอีกยกหนึ่ง
การรวมมีแหงมีแหงกิน
<coughs> อ่าอย่างน้อยเนาะยังท่าอยู่เนาะสามสิบนาทีผ่านไปแล้วยังบ่มีหยังเกิดขึ้น <laughs> ท้องยังฮ้องจอกๆ <laughs> สงสัยเพิ่นค่าไปฮ้องเพลงกุหลาบปากสั่น
สุดตัวนี้สุดตัวนี้ก็ได้
อ่า
คอยเสิร์ฟ การเติบโต
อาหารมื้อนี้ลาบงัวกับต้มสาวๆอยากข้าวแห้งหิวข้าวแห้งมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำสาวมาเด้อวาสนา
กินข้าวเด้อ
กินหรือบ่
แจกแล้ว
<laughs> ท้องสิแตกแล้วเพิ่นมาฮะ
กล้ากินกับคน มันก็อยู่ดอกอาย
อายบ่
อายจังนี่เบิ่งในซัมนี่ มาเด้อกินลาบอยู่ปากซัง
อืม
ลาบลาบหยัง
ลาบงัว
งัวลาบงัวอยู่ปากซังแซ่บบ่แซ่บ
นั่งก่อนเด้อโอเคนั่งก่อนก็ได้หลวงตานั่งตัวนี้ก่อนโอเคมาครับอืมเออพยงเอิ่มโอเคมานิต้า
ว่ามานั่งเนี่ย
นับกินอันนี้อยู่นี่จับนั่งลงนั่งลงโดยนั่งลงนั่งลงนั่งลงโอเคว่าสาวๆลงมาเร็วลงมาเร็ว
ลงแล้ว
เครื่องบ่เอาเครื่องสิตกบ่เจ้าก็เอาไปก่อนอันนั้นน่ะบ่เออยามันยามันบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อันนี้ปะอันนี้เลยอันอันนี้ปะ
เอาลงนี่เอาลงพุ่นปะอยู่นั่นก็เอาลงพุ่นก่อนมันปะบ่ได้อยู่นี่เออลงข้างนี่เอออันนี้ก็เอาลงนี่เอาลงไปข้างนี่เออมันต้องได้เอาเครื่องออกเด้โอเคนั่นล่ะมาลงมาบัดนี้ลงมาคนอยู่ลุ่มเอาเร็ว
อันลงทางนั้นเลย
เอาไปยังนะ
อันนี้ตัดเชือกไปใต้ของ
ป้านั่นป้านั่น
ปลา
เอาไปไปเอาไป
บอลงที่ตัวนี้นะบบอลงตัวนี้
บ่ลง
เอาแต่เครื่องเฮาลงเออเครื่องก็เอาเอาอันเดียวพอแล้วขอขอเอาเรื่องเครื่องลูกใส่กระเป๋าเฮาแล้ว
เอาเครื่องถ้ากระเป๋ากระเป๋ากีตาร์เอาลงเอาเอาขึ้นก็วะ
บอป้านี่กระเป๋านิตาเอาแต่กระเป๋าใหญ่ใช่กระเป๋านิตาคือบ่เห็น
นี่ ไม่หรอก
นี่เฮาฮอดบ่อนพักแล้วกำลังเอาเครื่องลง
กระเป๋าหลวงตาเอาไปให้หลวงตาอีก ตาหนึ่ง ของคุณตา
เอาขึ้นขึ้นเครื่องเจ้าเจ้านะ
ไม่เอาขึ้นป่ะ
เออเอาขึ้น
เขามีหลายอัน
ของพาโลตัวนะฮะ
โบโล
เออ
เอาละสอง
เอามันยากคืออันเดียว
โอเคเอาได้ น้ำดื่มมาลงมาแล้วน้ำดื่มดิ
ยังเอาไปทางหน้าพู
บอกเอาน้ำดื่มมา
นี่เอาให้เขาเอาไปกินจุมเจ้าจะกินมีอยู่ที่อยู่ในห้องนะ
ตัวนี้ของเจ้า
เอาไปไว้ทางหน้าสบายจุมเจ้ากินตัวนะ
ได้
กระเป๋านี่นี่นี่กระเป๋าพระอาจารย์บอก ได้เราเอาไป
กระเป๋าหลวงตา
เอาไปแล้ว
เอากระเป๋าหลวงตาอีก
อันนี้กระเป๋าใครจ๊ะ
กระเป๋าไว้ตัวนี้
กระเป๋าเจ้าที่
<laughs> เออกระเป๋าเราเอง
กระเป๋าล่างตัวนี้
โอเคได้แล้วไปบ่บ่ได้เอาลงเลยเอาลงมาเลยนะไม่ได้นะ บ่น้ำดื่มเอาลงมาให้แล้ว เอามาละ
มีอยู่เนี่ย
เว้ย โดยวะ <laughs> เอามารถอย่าเอาตุ้งนึ่งได้เอามา
เอาตุ้งนึ่งก็ได้
ตกสามแล้วค่อยกินลายเลย โอ้
ดีสามหก
บีสามหกเบอร์สามหกไป ขึ้นไปขึ้นไปเลย ได้แล้ว ได้ครับ
ห้องสาวจับ ห้องเรา มานี่ห้องเรา
<laughs>
มาลิเกาหัวพี่อันพี่มาลิเกาหัว
ไป
เราหัวนี่คนมันพูดให้สับสน
เอาขึ้นไป
อันนี้
ไปเอาเข้าไป
จะให้โชเฟอร์คนเดียว
พี่ดา เอาเข้าไปเลย
อ่ะพี่พี่
นิต้าเข้าไปเร็ว ไป สามหก
ไปได้
เบอร์สามหกอยู่เทิงบ่ ชั้นสองเลยบ่ไป ไปทางนี้
ไป
ไปเลย
เอา
อย่าดื้อนะลูกเลย
เอาจึงเลย
ไปมาอยู่ทางก้นน้ำมันเอื้อยพี่ปะ ไปเร็วไปเร็ว ชั้นสองหลวงตานอนชั้นลุ่มหา ชั้นลุ่มไปไป ไป ไปเลยขึ้นคันไดคุณลูกไปไปไปเอาไปขึ้นไปเอาลูกไป จะนั่นตกคันไดพระราชได้เลยนะ
ชั้นสองป่ะ
ชั้นสองเออ แม่น ขึ้นไป เอาเจ้าจับกล้องเอาต่อ มามามาที่นั่นจึงคนนำ
นี่เด้นี่ให้อันนี้เดี๋ยวถือ อุ้ย เบิ่งนิตา
สามหกสามหก
นิตา หืม
สามสิบหกทางไหน
เจ้าก็ได้เนาะ
ไปไปไป
โอ้ยโทษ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 
สามสิบหก ไป
บีสองศูนย์
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
ไป
ย่างขึ้นกันยังพอแห้งแหละ
เอาสิบแปดมาทางนี้
ซอยนี้บอก ซอยนี้ แม่นบอกซอยนี้บอก บีสามหกทางนี้เหรอ
ทางนี้บ่
ทางนี้
ไปนะนี่นะ ไปนะ
โอ้ยอยากแก่เมื่อยนำเด้
ไปที่
ไปไป โอ้ที่ดู
ไปนะ เร็ว ไปเลยไป สวัสดีครับ มา
นี่นี่
กดเจ เจมา มามา เร็ว การ์ดมันเสียบจริง ครับ
ไป
เลย
โอ้ห้องก็กว้างอยู่เนาะ
ครับ
คักเนาะ
ห้องสวย
ห้องสวยงามมาก
ยอด ไปเลย
กว้างขวางดี
เปิดแอร์ก่อน
นี่ดะ
โอเค
โอ้จืดขนาดนั้นนี่ดะ
ฮัลโหล อยู่เล่นนี่อ่ะเอามัวแล้วจืด จืดอยู่เล่นนี่
เอามาใส่ บอกเอามาใส่ตู้เย็นนะ
โทรหาไผนี่
อ่ะอ่ะจะหาไอเม
โทรหาไอ้เมย์เอาเมื่อได้ตู้เย็นนี่ เอาลมอีกโทร บอกนี่เลยเอา
ฮัลโหลไอแม่
อ่า
เมนูใคร
อ่า
เอามัวแล้วกูเล่นนะ
อ่า
เอามัวกูเล่นนี่
เอาอย่างนี้
ไอแม่เอากูเล่นมัวเลยเหรอ ไอแม่
ย่างไปใส่บ่ลมลมก็ลมดีๆเลยย่างไปใส่เจ๊เอ้า
นี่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 เอาเอาพวงไว้ผ่องเด้อ
เออ เอาเครื่องไปพร้อมบ่
เอาเอาเอากูเล่นไว้ผ่องเอาเอาตอนนี้นี่ไว้ผ่องนี่เอาเครื่องไปผ่องแล้วนะเอาวางนางไข่ที่นอกยอมพ่อนี่
อ่าวางแล้วบ่ไอ้มีวางแล้ว
วางแล้ว
วางแล้วโอเค